ครับผมมาแล้วครับ พ้อกันกับบ่าวสลามน้อยทองเนตรนะครับ กับช่องอีสานเกษตรครับพี่น้อง กับบ่าวสลามน้อยทองเนตรนะครับ คนอำเภอเดช จังหวัดอุบลครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งครับการตลาดของหมูดำครับพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใด พอเลี้ยงบ่หรือบ่พอเลี้ยงครับพี่น้อง ตอนนี้ให้อาหารตอนเช้าครับ ลูกหมูครับ ลูกหมูคือจั่งแล่นออกมานั่น น้ำหนักครับ คือพ่อค้าเขามาซื้อนี่จะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ ถ้าโควิดหายนะครับ ก็จะราคาดีขึ้นมาอีกจักหน่อยอยู่ ช่วงที่ดีๆ ก็ 750 ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งน้ำหนักบ่น้อยกว่า 3 กิโลครับพี่น้อง 3 กิโลขึ้นไปประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณ 20 กว่ามื้อเขาก็จับนะครับ ไปเฮ็ดอาหารอยู่นำร้านอาหารครับพี่น้อง เป็นหมูหันตัวน้อยๆ ครับพี่น้อง ถามว่าเลี้ยงแล้วจะดีบ่นะครับ ก็คิดเอานะครับ บ่ทันได้มีต้นทุน เลี้ยงเอาแต่แม่มัน แม่มันเฮาก็อาจจะมีพวกรำข้าวนะครับ แล้วก็พวกเศษอาหาร หยวกกล้วย ต้นกล้วย ปลีกล้วยนะครับ ให้กิน สำหรับลูกเขาก็จะกินนมแม่เขานะครับ บ่ทันได้กินอาหารหยังดอก เฮาก็สามารถจำหน่ายออกไปเรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ต้องไปขุนเลี้ยง ราคาดีๆ ก็ 750 ครับ ตอนนี้ช่วงโควิดครับพี่น้อง อยู่ที่ราคา พ่อค้ามารับซื้อก็ถึงคอกจับเองนี่ก็ 650 ครับพี่น้อง ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณนี้ ลดลงมา 100 บาทครับพี่น้อง มันก็เป็นช่วงคือกันเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าราคาดีช่วงนี้ ราคาถือว่าดีแฮงครับพี่น้อง บ่ทันได้มีต้นทุนหยังเลยครับพี่น้อง เลี้ยงหมูดำ สมมุติว่าแม่หนึ่งก็จะให้ลูกมาประมาณน้อยสุดก็แปดโตจั่งซี้ ถึง 10 กว่านะครับ ก็จะได้เงินเป็นก้อนนะครับพี่น้อง ปีหนึ่งก็จะให้ลูกอยู่สองคอก สองชุด เลี้ยงง่าย ออกเอง บ่ต้องทำคลอด ทำหยังนะครับ คอกก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ก็ได้ครับพี่น้อง ตีไม้ใส่กับดิน เขาก็อยู่แล้ว บ่คือหมูสายพันธุ์อื่น บ่ค่อยดุดค่อยดันครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลครับ ราคาดีก็ 750 บาทครับพี่น้อง ถ้าจะเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ น้ำมันมันก็จะหลายครับ บ่แม่นหมูจะเอาไปเฮ็ดเป็นเนื้อ พวกหมูมันนี่เป็นหมูที่หมูหันครับพี่น้อง กำลังกินแซ่บๆ เลยครับนี่ ให้อาหารเป็นห้ำครับ ให้อาหารสองเวลา เช้าแลง หลังจากนั้นก็จะบ่ได้เฮ็ดหยังครับพี่น้อง ลูกหมูครับ ลูกหมู เลี้ยงขายลูกครับ ถ้าแม่มันก็บ่ค่อยนิยม เพราะว่าน้ำมันมันจะหลาย ตัวใหญ่น้ำมันมันจะเยอะครับ มันต้องเป็นหมูเนื้อหมูขาวครับพี่น้อง ก็จะให้ผลผลิตในด้านเนื้อหลายหลายกว่า สำหรับผู้ใดอยากลองเลี้ยงก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ตลาดแต่ละภูมิภาค แต่ละบ้าน แต่ละพื้นที่อาจจะคือกันแหน่บ่คือกันแหน่ครับ ก็ต้องเบิ่งนำ แต่ว่าสำหรับหันนี่บ่คู่กันแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล แต่ว่าก็คือจั่งอาหารพวก บ่ว่าสิเป็นอาหารทะเล พวกกุ้ง พวกหยังก็มันก็เป็นช่วงเนาะครับ ช่วงนี้ก็คนก็บ่ค่อยกล้านิยมกินปานใด ฉะนั้นพวกหมู พวกหมูพื้นบ้านจั่งซี้ หมูเหมยซาน อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องนิยม เฮ็ดให้ราคาขึ้นสูงครับพี่น้อง หมูน้อยๆ หันเบิดโตครับ หนังเขาจะกรอบเข้าใส่กันกับเนื้อเลย แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ก็จะมีมันจักหน่อย แต่ก็บ่ได้ถึงกับมากครับพี่น้อง หันนะครับ สุดยอด สำหรับโรคก็บ่ค่อยมีครับ โรคบ่มี กินง่าย เลี้ยงง่าย กินแล้วก็บ่ฮ้องครับ บ่ได้ฮ้องกิน บ่ได้แอ่วกินคือหมูขาว ให้อาหารเช้าแลง แล้วก็แค่นั้นล่ะครับ เฮ็ดคอกเฮ็ดที่อยู่ให้เขา มีหลังคงหลังคาให้ แค่นั้นล่ะครับ เฮ็ดเป็นหมูหลุมก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นหมูหลุมก็ดีคือกันนะครับ นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจหรือบ่อยากลองเลี้ยงก็ลองหาพันธุ์แล้วก็ศึกษาเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ฉลามน้อยทองเนตรก็มาบอก มาเว้าสู่ฟังว่าราคามันเป็นจั่งใด เป็นหยังคือเห็นเลี้ยงบ่เห็นเว้าถึงว่าราคานะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอจบไปส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่ครับผม กับฉลามน้อยทองเนตรนะครับ กับช่องอีสานเกษตรนะครับ คนอำเภอเดช จังหวัดอุบล พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ